ยพี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นเรื่องอุกแท้เนาะบัดนี้ยายรถนั่น โอ้ย อุกหลายขนาดเลย อุกหยัง อุกข่าวเห็นบักหมอผี ไปเมียนขี้เจ้าของอยู่วัดหลวงพี่หลวงพี่หยัง หลวงพี่น้ำมันนั่นละน้ำหยังล่ะน้ำฝนบ่หรือหยังนั่นละ ยายรถย่านหยัง หวายกะย่านมันสิมาเมียน ขี้ ขี้หยัง ขี้ใส่ยายรถไว้ บ่พี่น้อง ขี้กองบอกไง ขี้บ่พอ ท่าใส่น้ำเต็มกระตนกระโตยายรถเลย ย่านมันขึ้นซา ได้ อุ้ย ถ้ามันขึ้นซาได้ ก็บ่มีขี้ให้เมียนบ่มีขี้ให้เสร็จ บ่มีขี้ให้กินละได้ ยายรถ จ้างเขามาเมียนจ้างเขามาเก็บแล้วเด้อพี่น้องเด้อบอกบักบอผีแน่เด้อพี่น้อง ยายรถเสร็จ ยายรถเมียนแล้ว บ่ต้องมาเสร็จบ่ต้องมาเมียนให้นอนตากแอร์ นอนตากมะขามโปกไว้ หารับบิน เดี๋ยวเขาสิส่งบินไปเช็ค เด้อพี่น้อง ฝากบอกหมอผัวผีแน่ บ่ต้องมาเก็บบ่ต้องมาเซ็ต ถ้ารับบิน นอนสบายสบาย ข้าให้กูไปเซกบิน อย่างเดียว เด้อ